ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาองค์การอนามัยโลกออกมาประกาศเรื่องการใช้ยาน้ำแก้ไอและน้ำเชื่อมจากประเทศอินเดียนะคะระบุว่าพบสารปนเปื้อนและทำให้มีเด็กเสียชีวิตไปหลายคนประเทศอินโดนีเซียก็ระบุว่าจากนี้ไปก็ห้ามจำหน่ายยาน้ำเชื่อมประเภทนี้แล้วนะคะจนกว่าการสอบสวนจะเสร็จสิ้นค่ะ
Hingga saat ini jumlah kasus yang dilaporkan hingga 18 Oktober 2022 sebanyak 206 kasus dari 20 provinsi yang melaporkan dengan tingkat kematian 99 kasus atau 48.
โฆษกกระทรวงสาธารณสุขของอินโดนีเซียแถลงถึงกรณีที่พบเด็กล้มป่วยและเสียชีวิตจากภาวะไตวายเฉียบพลัน โดยมากกว่าครึ่งหนึ่งพบในกรุงจาการ์ตา ในขณะที่เด็กที่เสียชีวิต 99 คนส่วนใหญ่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปี สวนทางกับอัตราเฉลี่ยที่ตามปกติ อินโดนีเซียจะพบเด็กป่วยด้วยอาการนี้ประมาณ 1-2 คนต่อเดือนเท่านั้น จึงไม่น่าแปลกที่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะสร้างความกังวลอย่างมากให้กับบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครอง แต่อินโดนีเซียไม่ใช่ประเทศแรกที่เผชิญกับปัญหานี้ นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาแกมเบียพบเด็กเสียชีวิตจากภาวะไตวายเฉียบพลัน พุ่งสูงขึ้นไม่ต่างจากในอินโดนีเซีย โดยพบแล้วมากถึง 69 คน ในระยะเวลาเพียง 3 เดือนเศษเท่านั้น ซึ่งกรณีของแกมเบียเกี่ยวข้องกับยาน้ำแก้ไอและยาแก้ไข้ 4 ตัวที่นำเข้ามาจากอินเดีย
Ça me fait tellement mal au cœur.
ในขณะที่ผู้ปกครองของเด็กที่เสียชีวิตกล่าวโทษรัฐบาลที่ปล่อยปละละเลย พร้อมขอให้เร่งยุติปัญหาก่อนที่สถานการณ์จะเลวร้ายมากไปกว่านี้
Mais ce qui fait mal, c'est <clears throat> quand, si c'est la négligence de ces gens-là qui a causé la mort à 69 enfants, ça fait mal.
Nte a jibe dindiŋo mul banta teŋ ntelu mulu bee denta niikuyaa la dindiŋ 66.
69.
Aha, 69 ntel alifaalu mulu bee denta niikuyaa la. O mansakunda ñanta wulula kuwo la le, so mulu taata wolu taata le, wolu ti naa noo koteŋ. Saayiŋ dindindoolu mulu be Gambia kono, mulu be baluuriŋ, wolu la life ñanta safe la le, i ñanta wuli la a kuwo la le, wolu la life safe ndi saayiŋ.
องค์การอนามัยโลกได้ตรวจสอบตัวอย่างของยาแล้วพบว่ายาน้ำดังกล่าวซึ่งผลิตโดยบริษัทเมเดนฟาร์มาซูติคอลของอินเดีย มีการปนเปื้อนสารไดเอทิลีนไกลคอลและเอทิลีนไกลคอลซึ่งเป็นสารเคมีที่มีรสหวานแต่กินไม่ได้เพราะเป็นพิษ โดยเจ้าหน้าที่ตรวจพบการปนเปื้อนในปริมาณที่ยอมรับไม่ได้
Mostly kidney problem.
ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกได้ออกมาประกาศเตือนยาน้ำเชื่อมทั้ง 4 ตัว ซึ่งแม้ว่าปัจจุบันจะพบแค่ในแกมเบียเท่านั้น แต่มีโอกาสที่ยาดังกล่าวจะกระจายไปยังประเทศอื่นได้
Product alert for four
ดังนั้นองค์การอนามัยโลกจึงร้องขอให้หน่วยงานกำกับดูแลของแต่ละประเทศ
contaminated medicines identified in the Gambia that had been potentially linked with acute kidney injury.
เฝ้าระวังและยุติการ จำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาเหล่า นี้ สิ่งที่น่าสนใจคือแม้ว่ายาจะเป็นของบริษัทอินเดียและผลิตที่โรงงานในอินเดียก่อนจะส่งไปขายในต่างประเทศ แต่กลับพบว่าทางการอินเดียไม่ได้รับรองยาตัวนี้ให้จำหน่ายในประเทศ
केंद्र सरकार के health secretary और
กระทรวงสาธารณสุขของอินเดียออกมาแก้ต่างว่าเป็นเรื่องของประเทศที่นำเข้ายา
health.
ที่จะต้องทำหน้าที่ตรวจสอบยาให้ได้ตามมาตรฐานของตัวเองก่อนตัดสินใจให้ใบอนุญาต แต่ปัญหาคือแกมเบียซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดแห่งหนึ่งของโลกไม่มีศักยภาพพอในการตรวจสอบคุณภาพยา และมีมาตรฐานความปลอดภัยที่ต่ำกว่าประเทศอื่นๆ รัฐบาลของนเรนทราโมดีพยายามผลักดันให้อินเดียกลายเป็นร้านขายยาโลก แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้หลายคนออกมาตั้งคำถามและแสดงความกังวลถึงมาตรฐานด้านความปลอดภัย รวมถึงความรับผิดชอบต่อสังคมของบริษัทต่างๆ รวมทั้งการตรวจสอบของภาครัฐที่เกี่ยวข้องด้วย ปัจจุบันอินเดียส่งยาไปขายมากกว่า 200 ประเทศทั่วโลก ถือเป็นประเทศที่มีปริมาณและมูลค่าการส่งออกยาในอันดับต้นๆของโลก ดังนั้นถ้าหากอินเดียต้องการเรียกความเชื่อมั่น นอกเหนือจากการขายยาราคาถูกแล้ว ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพด้วย